Ksisters LittleChef
Little Chef สวัสดีค่ะคือ LittleChef
สวัสดีค่ะ Kimmy LittleChef วันนี้ทำถั่วกรอบแผ่น มี ถั่ว อบ ช่อ
น้ำตาล เนย เกลือ
อย่าลืม subscribe กด like กด share กระดิ่งที่ที่แม่ค่ะเย่ ใส่น้ำตาลลงไปใน กระทะเปิดไฟกลางไม่ต้องคนน้ำชนน้ำน้ำตาลละลายเป็นสีสีสีทอง ได้สีเหลืองทองแล้ว ปิดเตา ใส่ถั่วเนยกับเกลือให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เขียนให้เป็นแผ่นบางค่ะค่ะ เอาไปพักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงให้เซ็ตตัวค่ะ เย้ ไปกันค่ะ เซ็ตตัวแล้วจับเป็นชิ้นๆค่ะ เย้ เสร็จแล้ว อืมอร่อยจัง
ยังไม่ไม่เอา Goodbye ไม่เอา บายบายมินเมาส์
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มินเมาส์
บ๊ายบาย